สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการเจาะกล่องโฟมนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมคือแผ่นโฟม แผ่นโฟมจะมาพร้อมกับลังนะครับ กล่องลังที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นมือหนึ่งมือสอง อันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ กล่องหนึ่งก็อยู่25-30แล้วแต่สภาพนะครับ ใหม่เก่า ถ้ามือหนึ่งก็อยู่50เสร็จแล้ว เรา ทำเป็นแบบนี้นะครับ เจาะรู อันนี้มัน8รูนะครับ แต่วันนี้ผมจะเจาะทั้งหมดแค่6สาเหตุที่เจาะแค่6ก็เพราะว่าถ้าใส่8รูนะครับ ผักเริ่มโตขึ้นใบเขาจะเบียดกันนะครับ ตรงเนี้ยเราจะไม่เอาละ ผมจะใช้แค่6มันจะพอดี ครับ ถ้าใส่ในกลางด้วย เหมือนผักจะเบียดกันนะครับ การโตก็จะลดลงไป แต่เพราะฉะนั้นเราจะเจาะแค่6แล้วสิ่งที่ต้องมีอีกคือดอกโคซอ ดอกโคซออันนี้ใช้ขนาด40มิลลิเมตรนะครับ ดอก40มิล นี่นะครับ ดอกเจาะเหล็ก แล้วก็สว่านหรือจะเป็นสว่านแบตเตอรี่ก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเอาตัวแผ่นที่เจาะมาแล้วนะครับ เป็นแม่แบบทาบลงไป กับแผ่นที่ยังไม่เจาะ นี่ครับหงายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดู ด้านข้าง อย่างนี้นะครับ จัดแบบนี้ให้เท่ากันทุกๆด้าน เสร็จแล้วก็เจาะลงไปเลย ทั้งหมด6รู นี่ครับ เวลาจะเอาลงไปให้ดอกให้สว่านหยุดหมุนก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะ ไปกินตัวแม่แบบ เสร็จแล้ว6รูก็เอาออกนี่นะครับที่ได้ที่สิ่งที่เราได้นี่ แบบนี้เลย เราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ เอา ฝา ที่เราจะเจาะ เราต้องการกี่กล่องที่เราซื้อมาแล้วก็ไล่ทำไปแบบนี้แหละ จะเจาะให้ดูอีก นะครับ เราเอามือ ทาบดูทุกด้าน เสร็จแล้วก็เจาะเลย แบบนี้เลยนะครับ เราจะได้ 6 รู นี่นะครับ ใช้มือดันออก อย่างนี้เลย สวยๆ แบบนี้นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ระยะห่าง นี่นะครับที่เราเจาะได้ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ทั้งหมดมี 6 รู อันนี้จะห่างกันประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 20 จะเป็น 25 ก็กำลังดีนะครับ สำหรับใครที่ว่าเจาะในท่อหรือแต่กล่องโฟม มันจะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันเพราะข้างในมันติดแล้ว เห็นไหมครับ จะติดขอบ มันจะมีแนวขอบอยู่อันละนิด ก็เพื่อนๆนะครับ คนไหนมือใหม่หัดทำ ไปซื้อกล่องโฟมมาก็แบบนี้เลยนะครับ ใช้ตัวโฮซอ 40 มิลนะครับ จะพอดีกับถ้วยปลูก สีขาวๆเลยครับ ขนาด 40 มิลจะพอดีเลยนะครับ วางลงไปก็จะลงร่องพอดี สำหรับใครสนใจนะครับ คลิปวิธีการทำก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงไว้นะครับ วิธีการปลูก ปรับค่าน้ำ ปรับ pH น้ำ เติมปุ๋ยยังไง ผสมปุ๋ยครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ วันนี้จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปต่อไป ผมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเข้าสวนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ